สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตดวงความรัก ให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันอังคารนะคะ ทั้งคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ การทำนายดวงในครั้งนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงแบบทั่วไป ไม่ได้เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็พลังงานในส่วนของเขา พลังงานในด้านความรู้สึกของเราอาจจะสลับกับเขา หรือว่าความรู้สึกของเขาอาจจะสลับของเราก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะนี่เป็นการทำนายดวงแบบทั่วไปเนาะ ไม่ใช่การทำนายดวงส่วนตัวนะคะ หากต้องการคำทำนายที่แม่นยำเนาะ แนะนำให้ดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดเลยค่ะ คนโสดที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงคะในอดีตที่ผ่านมา คนโสดที่เกิดในวันอังคารในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ 7คทา 6คทา 1คทา 7ดาบ ไนท์ถือถ้วย 8ถ้วย โอเค มันเหมือนกับ คนโสดในวันอังคารเนี่ย เพิ่งจะบล็อกหรือว่าเพิ่งจะเดินออกจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมา อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นคู่กันแล้ว หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรยังไงเนาะ เหมือนกับว่าเราพยายามที่จะบล็อกแล้วก็หันไปสนใจอยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรที่มันดีกว่าที่ผ่านมา เพราะว่ามันคล้ายๆกับว่ามัน แต่ว่ามันก็เป็นไพ่ของ7ดาบนะ มันยังมีความสองจิตสองใจอยู่นะว่า ลังเลใจอะว่าอยากจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ในอดีตเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไพ่ใต้สำรับมันเป็นไนท์ถือถ้วย มันเป็นความรู้สึกดีๆอะ มันมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ แล้ววันที่ 12 ถึง 31 นี้จะมีใครคนใหม่เข้ามาหรือเปล่า The Magician ค่ะ The Lover ราชินีถ้วย แล้วก็6ถ้วย โอเค ใต้สำรับเป็น ไนท์ถือเหรียญ The Magician โอเค มีโอกาสที่จะพบเจอทั้งคนรักเก่าและคนรักใหม่ แต่ว่าพลังงานของคนรักเก่าเนี่ย ค่อนข้างจะโดดเด่น แต่ขอเป็นคนรักเก่าที่แบบว่าเพิ่งจะเดินจากกันมานะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่จบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์ดี แต่เหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยพยายามจะบล็อกหรือว่าพยายามจะปิดกั้นแล้วก็ไม่เอาแล้วกับความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยดูเหมือนจะมีความพยายามจะส่งข่าวอะไรบางอย่างกลับมาให้กับเรานะ แล้วก็ จะมีการ เขาเรียกว่าจะมีการติดต่ออะไรจากคนที่เพิ่งหยุดคุยกันไปอ่ะ มันไม่มีพลังงานของคนใหม่เข้ามาเท่าไหร่ แต่ว่า The Magician จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นได้ทั้งคนรักใหม่และคนรักเก่านะคะ มันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะ เปิดใจกับใครมากแค่ไหน สำหรับคนที่บล็อก แล้วก็บล็อกการติดต่อสื่อสารไปแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย ตัดขาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้ายังอยากให้เขา พยายามหรือว่าอยากให้เขาเนี่ยส่งข่าวมาหาเราเนี่ย ก็ลองปลดบล็อกดูนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ แต่ก็มันก็มีโอกาสที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันแหละ แต่ว่ามันก็จะติดในเรื่องของความอึดอัดอะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความหึงหวงอะไรกันเกิดขึ้น หรือว่าการที่ว่าปัญหาที่อีกฝ่ายหนึ่งแอบทำอะไรลับหลังอะไรอย่างเงี้ย มันมีเรื่องของความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นแล้วอะในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วก็มันก็เหมือนกับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอึดอัดอะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยมันดูจะมีปัญหานะ เราก็เลยเลือกที่จะเดินจากความสัมพันธ์นี้มา แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะ ขอดูหน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ ดูเหมือนจะดีขึ้นน่ะ แต่ว่า ถ้าในอดีตที่ผ่านมามันมีเรื่องราวดราม่าในเรื่องของรักซ้อน รักสามเศร้า รักเรา 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังจะมีปัญหาคาราคาซังอยู่นะ มันยังจะ ยังไม่ได้ถูกรับการแก้ไขเนาะ มันเหมือนกับว่ามันมีการปกปิดกันไว้อะ แต่เขาก็จะพยายามเข้ามาทำให้เรารู้สึกดีมากขึ้นแค่นั้นเอง ความสัมพันธ์เนี้ยปัญหาไม่ได้ถูกรับการแก้ไข แต่เขาจะพยายามกลับมาทำให้เรารู้สึกดีมากขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งคทาค่ะ 6ดาบค่ะ ไนท์ถือดาบค่ะ แล้วก็9เหรียญ ความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมีแรงดึงดูดต่อกันนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสารหรืออะไรบางอย่างที่มันอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ลงตัวหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าเราจะต้องตกเข้าไปเป็นตัวเลือกของใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่าเขาอาจจะเข้ามาเป็นตัวเลือกของเราก็ได้นะ มันยังเป็นไพ่ของความโสดอะ มันยังไม่ได้มี commitment อะไรต่อกัน แล้วก็มันดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้มาช้านานแล้ว แล้วก็ มันเริ่มมีอารมณ์แบบว่าอยาก move on แล้วอะ เพราะว่ามันอยู่ต่อมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ <coughs> แล้วเรารู้สึกไงกับเขาหรือเธอคนนั้นคะ แล้วเรารู้สึกไงกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ The Justice 2ถ้วย 3เหรียญ 10ดาบ 4ดาบนะคะ ตัวเราเนี่ย ยังมีความรักความหวังดี ความรู้สึกดีๆให้กับเขา เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่า มันมีความเข้าใจกันอะไม่ว่าจะพูดจะคุยอะไรกัน มันดูเข้าใจกันไปหมดอะมันดูเป็นไปในทิศทางเดียวกันอะแล้วตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่ จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มาก อยากที่จะพูดคุยแล้วก็ เขาเรียกว่าอยากที่จะให้ฝ่ายนั้นน่ะ take action แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ในตอนเนี้ยมันเริ่มชัดเจนขึ้นสักที ตัวเราเองเนี่ย ไม่ค่อยอยากที่จะทำอะไรแล้วอะมันคล้ายๆกับเป็นไพ่มันมีความเสียใจอะหรือว่าความเจ็บใจหรือว่าความเจ็บปวดอยู่เนาะเป็นไพ่ของ10ดาบอะ ตัวเราเนี่ยมันในอดีตอะมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวังเสียใจหรือว่ามีเรื่องของความบาดหมางไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ ตัวเราเองเนี่ย รู้สึกว่า ฉันไม่อยากจะพยายามอะไรต่อไปกับความสัมพันธ์นี้แล้วแม้จะมีความรู้สึกรักความรู้สึกดีให้แก่กันค่อนข้างมากนะคะ มันในอดีตที่ผ่านมามันค่อนข้างมีความตึงเครียดเนาะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะคุยกันเป็นแบบเป็นเพื่อนอะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ไง ตัวเราเองเนี่ยก็เลยคิดว่าขออยู่เฉยๆขออยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองอย่างนี้ดีกว่า ไม่อยากที่จะพยายามอะไรต่อไปกับความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วเขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกไงกับเราคะ1ถ้วยค่ะ เด็กถือดาบค่ะ The Hermit The Magician แล้วก็ The Fool ตัวเขาเองเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีกับเรานะมีความรักความจริงใจให้กับเรานะแต่บางทีตัวเขาเนี่ยก็ออกจะดื้อรั้นแล้วก็ดูแบบเอาแต่ใจไปหน่อยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยบางทีมันอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันหรือว่ามีเรื่องผิดใจกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างเพราะว่าตัว ดูแล้วมันเหมือนจะมีเรื่องทะเลาะกันในเรื่องของ commitment นะ มันเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ ถามว่าตกลงเราเป็นอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะแต่ดูแล้วน่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ให้คำตอบอะไรที่ชัดเจนมา ตัวเขาเองยังมีความรักอิสระแล้วก็อยากใช้เวลาที่จะในการเรียนรู้ดูใจกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปเรื่อยๆก่อนยังไม่อยากที่จะมีคอมมิตเมนต์อะไรเกิดขึ้นยังอยากจะ รักษาเราไว้ในลักษณะของคนคุย ยังอยากคุยกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแม้จะรู้สึกดีมากเลยนะเป็นไพ่ของ1ถ้วยอะเป็นไพ่ของการเริ่มต้น แต่ว่าอาจจะติดที่นิสัยของเขาอะที่ดูจะดื้อรั้นเอาแต่ใจแล้วก็ ดูเป็นคนที่บางคนคุยกับเด็กไง มันก็เลยแบบทำให้ดูเหมือนแบบ วุฒิภาวะมันต่างกันหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นต่อยังไงต่อไปในช่วงวันที่ 12-31 กรกฎาคมนี้ 5 ถ้วยค่ะ The World ค่ะ ไนท์ถือถ้วยค่ะ The Lover ค่ะ แล้วก็ 5 ดาบเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้เนาะจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย มันจะมีเรื่องทะเลาะกันนะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าทะเลาะกัน เคยทะเลาะกันเรื่องไหนก็จะทะเลาะกันเรื่องนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะ แล้วความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยังมีเหมือนเดิม แล้วก็บางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะตัดสินใจแบบว่า move on ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็ ไปหาความสัมพันธ์ใหม่ที่แบบว่าดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาเรียกว่า ก็ยังจะ บางคนเนี่ยก็ยังจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้นะ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดที่จะหยุดที่เขาละ เริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยเริ่มมองหาตัวเลือกหรือว่าทางเลือกอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยในช่วงที่ 12-31 เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้อารมณ์ การใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรง หรือว่ามีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน มีเรื่องของความหึงหวง มีเรื่องของความหวาดระแวง มีเรื่องที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียใจอ่ะ ดูแล้วจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ในช่วงของวันที่ 12-31 กรกฎาคมนี้นะคะ ดูจะทะเลาะกันน่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ในอดีตของคนมีคู่เป็นยังไงเอ่ย ความสัมพันธ์ในอดีตของคนมีคู่เป็นยังไงคะ <coughs> ความสัมพันธ์ในอดีตของคนมีคู่เป็นยังไงคะ 9 คทา Judgment 8 เหรียญ เตรียมเพชร แล้วก็ ราชินีถือคทาเนาะ ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะมีความบอบช้ำเกิดขึ้น อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นในเรื่องของความหึงหวง ความหวาดระแวง ความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ มันคล้ายๆกับว่ามันยังถูก มันมีอะไรบางอย่างเนี่ยถูกปกปิดไว้ ยังไม่ได้รับคำตอบ มันเหมือนกับว่ามันก็ดูมีความสุขดีนะ แต่ว่ามันมีความหึงหวงหวาดระแวงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ มันมีในเรื่องของเซนส์ของสัญชาตญาณอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีเซนส์อะไรบางอย่างเนี่ย บอกเราว่า ความสัมพันธ์เนี้ยเริ่มจะไม่ปกตินะคะ แล้วเรารู้สึกยังไงกับเขาหรือเธอคนนั้นคะ แล้วเรารู้สึกยังไงกับเขาหรือเธอคนนั้นคะ ตัวเราเองเนี่ยก็ยังมีความรักความรู้สึกดีๆให้กับเขานะ แต่มันก็รักปนเสียใจอะ มันเป็นไพ่ใบสรุปมันเป็น10ดาบ มันเหมือนมีเรื่องอะไรกันเกิดขึ้นนะ แล้วก็อยากที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งอะ เขาเรียกว่า กลับมา เขาเรียกว่า อยากที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งอะเป็นฝ่ายเข้าหาหรือว่าเป็นฝ่ายที่จะเขาเรียกว่า เริ่มที่จะเจรจาก่อนอะ มันมีเรื่องทะเลาะกันในอดีต แล้วก็ มันยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเรารอให้อีกคนนึงเนี่ย เขา พยายามที่จะเข้าหาหรือว่ากลับมาง้อขอคืนดีเรา หรือว่าถ้าเราเป็นฝ่ายที่ทำผิด เราก็ยังอยากที่จะเขาเรียกว่าขอโอกาสจากคนคนนี้อยู่นะคะ ยังอยากที่จะติดต่อพูดคุย ยังอยากที่จะเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วตัวเขารู้สึกยังไงกับเราคะ แล้วตัวเขารู้สึกยังไงกับเราคะ แล้วตัวเขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกยังไงกับเราคะ The Moon Temperance The Hierophant โอ้โอ สามคทาแล้วก็ The Sun ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังอยากปรับความเข้าใจ ยังอยากที่จะให้เราให้อภัย ถ้าเกิดว่าในอดีตเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่มันผิดพลาด หรือว่ามันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยก็อยากที่จะเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจแล้วก็อยากที่จะได้รับการให้อภัยเนาะ อยากที่จะแบบว่าทำให้ทุกอย่างเนี่ยได้รับการแก้ไขอยากเคลียร์กันน่ะ แล้วก็อยากที่จะวางแผนอนาคตเนี่ยไปร่วมกันนะ แต่ดูแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ดูจะเผด็จการแล้วก็ชอบควบคุมสถานการณ์น่ะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามันมีความอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ตัวเขาเนี่ยมันมีแผนอะไรบางอย่างอยู่ในหัวก็ไม่รู้อะ มันมีแผนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอยากจะให้เราให้อภัยแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นอะแล้วก็ให้เรายอมทำตามที่เขากำหนดอะไรอย่างเงี้ย อยากจะเป็นผู้บงการความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะในวันที่ 12-31 กรกฎาคมนี้ 5 ถ้วยค่ะ 1 เหรียญค่ะ The Hangman 5 คทาค่ะ แล้วก็ 8 ถ้วยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนาะมันมีความผิดหวัง ความเสียใจ ความอึดอัด ความสับสน การพยายาม move on เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีความรักดีๆอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่ามันเหมือนกับว่า ข้อเสนอหรือว่าสิ่งที่เขาแบบว่าอยากที่จะให้เรายอมรับในตัวเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนข้อตกลงนั้นน่ะมันไม่ลงตัว แล้วก็มันเหมือนกับว่าเป็นข้อตกลงอะไรบางอย่างที่เรารับไม่ได้อะแล้วเราก็เลยแบบไม่โอเคกับสิ่งที่เขาแบบว่าอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ไปในทิศทางนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ข้อตกลงอะไรที่มันแบบว่าสร้างความอึดอัดใจให้แก่กันน่ะมันเหมือนกับว่ามีความไม่เข้าใจกัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างหันหลังให้แก่กัน แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางทีตัวเราก็สับสน ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางนี้หรือว่ามันมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นน่ะ มันมีความคิดเห็นอะไรที่มันต่างกันน่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังดูงอนแง่นไม่มั่นคง ในช่วงวันที่ 12 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารในวันที่ 12 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะที่คลิปนี้มาล่าช้านะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา ไม่ค่อยมี passion ในการอ่านไพ่ แล้วก็ เมื่อวานก็แอบไปปลดล็อกมาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการดูดวงเนาะ แล้วก็ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็หากท่านใดเนี่ยสนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ให้ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ